ค่ะชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนนี้นะคะ มาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นชาวธาตุดิน ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณดู เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือมี มีความรู้สึกที่ไม่ยอมแพ้นะ มีความเข้มแข็งนะคะ มี คือต่อให้คุณ คุณจะอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าโดดเดี่ยวนะคะ หรือว่าห่อเหี่ยวใจยังไงก็ตาม คุณดูมี มี มีพลังงานที่อยากจะสู้นะคะ เนาะ คุณมีความเข้มแข็งนะคะ คุณไม่กลัวต่ออุปสรรคที่คุณมีเลยนะ หรือว่าในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณสู้อยู่กับอะไรที่แบบสู้คนเดียว โดดเดี่ยวนะคะ ไม่มีใครแบบนี้ก็ได้นะ อืม หรือว่าตอนนี้นะ ช่วงเวลาเนี้ย คนอื่นอาจจะมองว่าคุณเป็นคนแกร่ง เป็นคนที่เก่งนะคะ อ่า ดูเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆลึกๆเราก็อ่อนแอได้นะคนเรานะคะ พลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมาคุณไม่ได้รู้สึกถึงความเข้มแข็งขนาดนั้นเหมือนภายนอกที่คุณเป็นนะ นะ ช่วงนี้นะคะ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนาะ แล้วก็อาจจะมีโชคในเรื่องของอสังหานะคะ ในเรื่องของ อ่า การเสี่ยงโชคก็ได้นะ จะมีโชค มา มาดูซิ ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงนี้อืม บางคนนะคะ ความรักอาจจะไม่ ไม่ได้แฮปปี้เนาะ แต่ก็เหมือนกับว่าไปโฟกัสเรื่องงานนะ คุณไปลุยเรื่องงานเพื่อที่จะแบบ ไม่ ไม่อยากอยู่กับพลังงานที่ที่ไม่ดีอะนะ อืม เหมือนกับว่าคุณไม่อยากเศร้า ไม่อยากอยู่คนเดียว ธาตุดิน ขอดูซิหรือว่าคุณยังอยากพยายามในความสัมพันธ์เก่าๆอยู่ ยังรออยู่ไหม ขอดูนะ อ่ะ คุณอาจจะยังอยากเริ่มต้นใหม่ กับคนเก่าอยู่ก็ได้นะ บางคนพยายามที่จะ move on นะคะ แต่ก็ทำไม่ได้นะทุกคน ดูแล้ว อ่ะ ขอดูซิ ก็คือเป็นอย่างนี้นะ บางคนอ่ะ คุณ move on แต่ก็มีคนเก่ากลับเข้ามาในชีวิตคุณ บางคน move on ได้แล้ว เขาก็กลับมานะคะ อ่า แต่บางคนก็คืออาจจะยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าอยู่ก็ได้ เป็นพลังงานแบบนั้น คุณเกี่ยวข้องกับคนไกลได้นะ ชาวต่างชาติหรือคนที่มีความแตกต่างกันนะ ต่างกันด้วยวัยด้วยภาษาด้วยเชื้อชาตินะคะ แล้วก็เป็นความรักในรูปแบบใหม่ที่คุณไม่เคยเจอก็ได้ เป็นพลังงานของคนที่อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ คนคนนี้อาจจะส่องดูคุณอยู่นะคะ อ่า แล้วก็บางคนเนี่ยรอ รอการกลับมาของคนคนนี้อยู่ มาดูสิคะว่าความรักของคุณเป็นอย่างไร ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ พลังงานชาวราศีสิงห์นะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน อืม พิจิก คนในเครื่องแบบเนาะ คนที่จบกันไปแล้ว พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะ ไพ่แปดถ้วย อืม พลังงานความรักของคุณในช่วงนี้ คนเก่าๆจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ เหมือนเขายังไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป คือบางคนน่ะ คุณอยู่กับตัวเองได้แล้วนะคะ คุณกลับมารักตัวเอง คุณดึงพลังงานกลับนะคะ คุณมาโฟกัสที่ตัวเอง โฟกัสที่งานอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เขานะ นึกถึงคุณนะคะ อยากที่จะติดต่อมาหานะคะ เห็นคุณค่าในตัวคุณนะ พลังงานชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรเนาะ อืม เนี่ยมีคนที่เด็กกว่า มีคนที่โตกว่าในความสัมพันธ์นี้ด้วย แล้วก็อาจจะมีคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเลี้ยงเดี่ยวได้ด้วยนะคะ นะ มีศาสนาวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ก็คือเหมือนกับว่ายังไม่ได้จบกันจริงๆนะ ความสัมพันธ์เนี้ยเดี๋ยวจะได้กลับมา ยังมีความอาลัยอาวรณ์ ยังมีเยื่อใยนะคะ ยังมีความคิดถึง มีความผูกพันกันอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่าคนที่จบไปเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะคะ ที่จะกลับมานะ เป็นคนที่พักเบรกความสัมพันธ์กันไปนะคะ ยังรักยังคิดถึงนะ ยังมีความผูกพันกัน ก็จะได้กลับมานะคะ อืม เนี่ยยังรักกันอยู่ คนคนนี้จะกลับมา อยากกลับมาเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะ อืม เขาอาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้นะ ไพ่ ไพ่คู่ขึ้นมาเยอะมากเลยอะ ดูสินะ หกถ้วยไพ่ใบนี้แล้วก็ไพ่ใบนี้นะ อืม น่าจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาให้โอกาสกันอยู่แล้วนะคะ ใน ในความสัมพันธ์นี้ เนี่ย ยังไม่ไปไหนจากกันนะคะ ความรู้สึกของเขายังรักคุณอย่างเต็มเปี่ยมนะ พลังงานไพ่ King of Cups นะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนชาวราศีกันนะ เป็นครูบาอาจารย์ที่ปรึกษาก็ได้ คนคนนี้เขามีการคิดได้ เขามีการตื่นรู้นะคะ เขาได้คำตอบบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เขาถึงกลับมาเนาะ ถ้าคุณเชื่อว่าเขาจะมา เขาก็จะมาจริงๆนะ สัญชาตญาณของคุณบอกอยู่แล้ว แล้วก็คนคนนี้อยากกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากกลับมาทุ่มเทแล้วก็จริงจังในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบบ ไม่ชัดเจนกับเราไหม หรือว่า กลัวนะ มีกำแพงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ระมัดระวังตัวเองมากๆ คนคนนี้เป็นธาตุลมได้นะคะ เมถุนตุลกุม นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขา เหมือนเขาอยากเปิดใจกับคุณมากขึ้นนะ การมาของเขาเนี่ย เขาอยากเปิดเผยความรู้สึกของเขา เขาอยากรื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วเขาก็พร้อมที่จะปลดปล่อยพลังงานความกลัวต่างๆ ที่อยู่ในใจเขาที่เป็นกำแพง ระหว่างคุณและเขาเนี่ยให้หมด เหมือนเขาอยากจะ ละทิ้งนะ ปลดปล่อย พันธนาการที่อยู่ในใจเขาความเจ็บปวดต่างๆในอดีตออกไปนะคะ เพื่อที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้ มาดูซิว่าเขาจะทำยังไงนะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ ชาววันอาทิตย์นะ คนที่เด็กกว่าคุณหรือคนที่มีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัย เขาจะมาตามคุณนะคะ คนคนนี้ จะไม่ยอมให้คุณไปไหน เขารู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างคุณและเขานะคะ เนี่ย คุณน่าจะเป็นคู่กันแหละนะ ไพ่สองถ้วยนะคะ พลังงานของ โอ้ ไพ่คู่ขึ้นมาเยอะมากสำหรับ สำหรับคลิปนี้นะคะ ของ ธาตุดินเนาะ คือยังไงก็ต้องได้กลับมารักกันนะ คุณทั้งคู่ยังมีความรู้สึกถึงกันมากๆนะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่แตกต่างไม่เหมือนคนอื่นๆ คุณก็ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใคร เขาก็ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนนี้เขาจะไม่ปล่อยคุณไปนะคะ เขามีการตื่นรู้ เขาได้คำตอบในหัวใจเขาแล้วนะ เหมือนเขาได้เติบโตขึ้น ในเรื่องของความคิดนะคะ ทัศนคติ เกี่ยวกับความรักนะ อืม เหมือนเขาเจอทางออก เหมือนคุณเป็นแสงสว่างในชีวิตเขานะคะ เขาน่าจะรู้แล้วแหละว่าเขาอยากจะมีความรักครั้งใหม่กับคุณ อืม คุณน่าจะเปลี่ยนความคิดเขานะคะ ประมาณนี้สำหรับชาวธาตุดิน เจ็ดถ้วย เนี่ย เขา เขาน่าจะกังวล เขาน่าจะคิดเยอะอะก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้คือ คุณนั่นแหละนะคะ เป็นผู้กุมหัวใจเขานะ หัวใจเขาอยู่ที่คุณนะคะ ต่อไปนี้เขาก็จะทำตัวดี ทำตัวน่ารักนะคะ หรือเขาอะอยากกลับมาอยู่กับคุณเนี่ยแหละนะ เขาไม่ไปไหนอีกแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะดื้อ เขาอาจจะแบบไม่ยอมรับหัวใจตัวเองอะ ก็คือเขากลัวที่จะเจ็บนะคะ มาดูไพ่ Key of Love กัน เนี่ย เอ่อ เป็นคนที่จบกันไปแล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เปราะบางก็ได้นะ เนี่ย มีคนที่ต้องกลับไปถามใจตัวเองนะคะ ก็เป็นพลังงานของเขาก็ได้นะ ที่ต้องไปทบทวนนะคะ ว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆนะคะ เกิดความสับสนก็ได้ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการหยุดนะคะ ไม่ได้ไปต่อกันนะ ความสัมพันธ์นี้ จะได้กลับมาเป็นความรักที่มั่นคงนะคะ กลับมาเป็นครอบครัวเนาะ เขายังอยากให้คุณสนใจเขานะคะ มีคนที่โดดเด่นนะคะ มีคนที่หล่อสวยนะ อาจจะไม่ คือแบบไม่ต้องง้ออะไรอย่างเงี้ย มีคนที่หล่อสวยดูดีเนาะ เนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่พังไปแล้ว อืม บางทีนะคะ ช่วงเวลานั้นเขาจิตใจของเขาอาจจะไม่พร้อมสำหรับเราเนาะ เขาอาจจะไม่เติบโตพอนะคะ แต่ตอนนี้นะ จิตใจของเขาเข้มแข็งแล้วนะคะ เขาอยากกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้นะ แข็งแกร่งเนาะเขาพร้อมที่จะปกป้องดูแลความรักครั้งนี้ เนี่ยเหมือนกับว่า เขาใจหายเนาะเขาใจหายที่คุณหลุดลอยไปที่คุณไม่อยู่กับเขาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเขา ไปรู้ตัวรู้ใจตัวเองแหละแล้วเขาก็รู้แล้วว่าเขาไม่สามารถที่จะ ตัดขาดความสัมพันธ์นี้ได้นะคะเพราะว่าคุณเป็น คนที่แบบ เติมเต็มในใจเขานะ เขาขอแค่มีคุณกับเขาก็มีความสุขแล้วประมาณนั้น ขอบคุณมากมายนะคะทุกการรับชมรับฟังนะใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมคุณก็แอดไลน์นะคะเข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจนะคะคุณก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสั่งซื้อบูชากันได้นะคะใช้ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความ น่าเอ็นดูมีเมตตามีมหาเสน่ห์นะคะใช้ได้ทุกอย่างเนาะ การงานการเงินก็ได้ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักสมหวังในความรักมีสุขภาพที่ดีในทุกๆวันค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ